สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาการงานอาชีพนะคะ คุณครูจะมาทบทวนเรื่องการดูแลแปลงเพาะกล้านะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการใส่ปุ๋ยนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าการดูแลแปลงเพาะกล้านั้น มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ วิธี ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะคะ สาม วิธีนั่นก็คือ การรดน้ำ การพรวนดิน การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช และวิธีการดูแลแปลงเพาะกล้าที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการใส่ปุ๋ยนั่นเองค่ะ การใส่ปุ๋ยเป็นการให้สารอาหารแก่ต้นกล้า เพิ่มเติมจากที่รับจากดิน ซึ่ง ปุ๋ยที่ปลอดภัยนะคะที่เราใช้กันก็จะประกอบไปด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยน้ำชีวภาพ สำหรับปุ๋ยคอกนะคะ เป็นปุ๋ยที่ได้จากมูลสัตว์ เช่น โค กระบือ สุกร ไก่ สำหรับปุ๋ยหมักนะคะ เป็นปุ๋ยที่ได้รับจากการหมักจากซากพืช ขยะมูลฝอยตามบ้านเรือน และและปุ๋ยน้ำชีวภาพ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ได้จากการย่อยสลายเศษวัสดุเหลือใช้ ซากพืช ซากสัตว์ โดยการหมักนั่นเองค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการใส่ปุ๋ยนะคะ หนึ่ง ช้อนปลูก สอง ส้อมพรวน และ สาม ที่ขาดไม่ได้ก็คือปุ๋ยที่เราเลือกมาใช้นะคะ ก็คือปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก หรือปุ๋ยน้ำชีวภาพนั่นเองค่ะ ขั้นตอนการใส่ปุ๋ยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก ให้ใช้ช้อนปลูกตักโรยลงในดินให้ทั่วต้นกล้า หรือแปลงเพาะสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ถ้าเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพให้ผสมน้ำตามฉลากแนะนำวิธีใช้นะคะแล้วเราก็ใช้บัวรดน้ำค่ะ รดต้นกล้า ขั้นตอนที่สอง ใช้ส้อมพรวน พรวนดินกลบปุ๋ยให้ทั่วแปลงปลูกนะคะ เรามาดูประโยชน์ของการดูแลแปลงเพาะกล้านะคะ หนึ่งก็คือต้นกล้าเจริญเติบโตรวดเร็วแข็งแรง และไม่มีวัชพืชและศัตรูพืชค่ะ สองก็คือได้รับผลผลิตที่มีคุณภาพสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ ให้นักเรียนทบทวนนะคะ วิธีการดูแลแปลงเพาะกล้าทั้ง สี่ วิธีนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำแบบทดสอบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ